เอากราบสวัสดีรัดเด็กอีกคนนึงครับพี่น้องมื้อนี้มาเอาไม้ดำออกอีกแล้ว
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ
พบคนเอาถ่านอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องถ่านก็ได้โอ้ยยืนซบลบอยู่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา หุ่นมีแต่อันคักๆดีๆ เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่แหละคนเอาถ่านพี่น้องคนเอาถ่าน
นี่คนเอาถ่านเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่เบิ่งอยู่บ่
ครับคนเอาถ่านพี่น้อง ถ่านแห่งคุณภาพครับพี่น้องถ่านคุณภาพครับ แข็งเป๊กดังซวงซวงป่านท่านพี่น้องเอ้ย เอาเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะถ้าฮับดมสางเพิ่นก่อนนี่
เบิ่งเบิ่งนี่
หกหก
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
มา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 ฮับมาฮับมาเอาท่านมาเอาท่าน มาเอาท่านมาเอาท่าน
ว่าสิเอาออกมาให้เบิ่งเป็นก้อน
เออแล้วมันหักสิได้เห็นอยู่ดอกกันเป็นก้อนนะ
อันเป็นรุ่นใหญ่
โอ้มีแต่ด้วนนี้ไงครับ คนเอาถ่านพี่น้อง โอ้ขอบคุณมาก
เป็นนักแท้ โอ้เด็กการนี่
ห้วยไม้มันใหญ่เนาะไม้มันแน่นโอ้ยโอเคเลยโอเคเลยสุดยอดแห่งท่านพี่น้องเอ้ย
คนกับท่านออกมาต้องหาบักจัด
นี่แหละคือคนเอาถ่านถ่านเตาดินโอบของพ่อใหญ่กระจาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ ผู้ใดอยากได้ถ่านแข็งถ่านกล้ารอส้มเด้อวิธีการต่างๆสิบอกสิพาเฮ็ด เฮ็ดแบบใดท่านอย่างสิกล้าเฮ็ดแบบใดท่านอย่างสิแกร่งและได้หลายพี่น้องเอาเอาซ้ำนี้ซะก่อนมื้อนี้อันเอาถ่านซอยสางเพิ่นก่อน